อ่าวันนี้โมจิมาวัดอีกแล้วครับ วันนี้วันพระครับโมจิมาทำบุญครับ ที่วัดมีเจ้าถิ่นเต็มไปหมด วันนี้ลมแรงครับ นี่โอ้มีเจ้าถิ่นเต็มไปหมด นี่แม่มาแล้วแม่กับยายมาแล้ว แม่กับยายมาแล้ว แม่มาแล้ว
ได้ทางไทย ขอให้ท่านทั้งหลาย กรวดน้ำนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
โอ้แก๊งนู้นมากกว่าเรา
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ
แก๊งนู้นมากกว่าเรา
สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
โมจิอยู่ที่วิหารหลวงพ่อโตนะครับวัดเชิงเขาเดี๋ยวโมจิจะ หยอด หยอดทำบุญนะ ตู้ไหน ตู้วันพุธ
เจริญพร ภาสีวิสาทาตีนังทิพะมันตาพระทังวิยะยันนาเสติสังโฆรังเสสัญจาปุปริตยัง อานัตเอตังหิสัพพะสัพพทาสัพพปานินังสัพพโสปิ นิวาเรนติปะลิตันตัมพะนามาหิ
สาธุครับสาธุสาธุครับเอามือมาสิ สาธุ หลับแล้วมั้งเนี่ย หลับแล้วมั้งเนี่ย ปีศาจน้อยหลับแล้วมั้งเนี่ย บายบายก่อนเร็วบายบายก่อน บายก่อนนะ วันนี้ไม่ได้ใส่กระเป๋าเลยวันนี้โมจิไม่ได้นอนกระเป๋าเลย โมจิอยู่ที่วัดเชิงเขานะครับ โมจิที่วัดเชิงเขาวันนี้หนาวมากเลยครับ วันนี้ประมาณ สิบแปดองศาลมแรงด้วย สิบแปดถึงสิบหกองศา คนมาทำบุญกันเยอะเลย บ๊ายบายครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โมจิหนาว หนาวเซ็งเลยครับ เซ็งเลย